สวัสดีครับโค้ชวิทย์นะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2565 เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันเหมือนเดิมนะครับ จากเมื่อวานราคาทองคำได้ทิ้งดิ่งลงมา ต่ำสุดอยู่ที่ 1772 นะครับ แล้วก็ทำการ sideway อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าวันนี้ทองคำจะไปในทิศทางไหนครับ จาก Time Frame Day เราจะเห็นว่ากรอบเทรนใหญ่จะยังเป็นทางลงอยู่ คราวนี้ ราคาได้ขึ้นมาชนกรอบเทรนหลักนี่เองนะครับ ถึงการทิ้งราคาลง H4 ก็ยังอยู่ในกรอบเทรนลงเหมือนกัน สังเกตดูกรอบเทรนนะครับ ราคาขึ้นมาชนกรอบเทรนและทิ้งราคาลง คราวนี้เรามาดูกันที่ Time Frame H1 กรอบเทรนหลัก เป็น downtrend นะครับ คราวนี้เรามาดูกรอบเทรนรองกันนะครับ กรอบเทรนรองที่โค้ชได้ตีไว้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น downtrend เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้ โค้ชมองว่าการเล่นหน้า sell จะเป็นต่อนะครับ แต่เราจะมาสังเกตดูนะครับว่า ตอนนี้ราคาทองคำได้ จุด low นะครับ ได้ทำฐานขึ้นมาใหม่ นะครับ จะสังเกตดูว่าจะค่อยๆฐานจะค่อยๆ ปรับราคาขึ้น นะครับ ไม่ใช่ต่ำลงนะครับ ฐานจะค่อยๆ ทำราคาสูงขึ้น ลักษณะนี้หมายความว่ายังไง นะครับ โค้ชก็จะมองว่าในลักษณะช่วงเช้าวันนี้นะครับ ราคาก็ยังจะมีการสวิงตัวอยู่ ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 178182 นะครับ และ รอช่วงตลาดยุโรปเปิดนะครับ ช่วงบ่าย แล้วก็ตลาดอเมริกาเปิด ทองคำถึงจะมีการขยับหรือปรับราคามากขึ้น นะครับ อย่างช่วงเช้าวันนี้ก็จะแนะนำว่าท่านใดที่มองจุดเข้าได้ ก็สามารถเทรดบายสั้นๆได้สำหรับท่านใดที่ยังไม่ชำนาญ ในการมองจุดเข้านะครับ โค้ชก็จะแนะนำว่ารอให้ราคาเด้งขึ้นมาตามแนวต้านต่างๆ และเปิดสถานะเซลล์นะครับ คราวนี้โค้ชจะให้ แนวต้านไว้อยู่ 5 แนวต้านนะครับ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 1786 แนวต้านที่ 2 1790 แนวต้านที่ 3 1795 แนวต้านที่ 4 1798 แนวต้านที่ 5 1802 นะครับ ส่วน TP แรกนะครับก็จะอยู่ที่ 1775 TP 2 นะครับก็อยู่ที่ 1772 TP ที่ 3 1768 TP ที่ 4 1765 ส่วน TP สุดท้ายจะเป็น 1760 นะครับ ส่วนโค้ชจะให้ตัว SL ไว้เลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 1808 นะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์ของโค้ชนะครับ ยังไงขอให้กำไรกันทุกท่านนะครับ